สวัสดีครับวิเคราะห์บอลเต็งโปรแกรมฟุตบอลวันที่ 20 มกราคมเวลา 19:30 น.ครับเราอยู่กันในศึกแห่งเมืองผู้ดีอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทัพปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซครับ สถิติการพบเจอกัน 5 นัดที่ผ่านมาเป็นทางด้านอาร์เซนอลครับที่ทำได้ดีกว่าเก็บชัยไปได้ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ครับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลปัจจุบันอยู่อันดับที่ 4 ครับมีอยู่ 40 คะแนนผลงานการเล่น 5 นัดที่ผ่านมาถือว่าน่าเป็นห่วงครับ 3 นัดล่าสุดแพ้รวดและแบ่งเป็นเสมอ 1 แพ้ 1 ตามกันไปครับผลงานการเล่นในบ้านก็ถือว่าพอใช้ได้ครับเก็บชัยมาได้ 3 แพ้ไป 2 เกมนี้ด้วยการคุมทัพของมิเกลอาร์เตต้าจะจัดทัพปืนใหญ่มาในแผน 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นเดวิดรายาแบ็กซ้ายเป็นอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกแบ็กขวาเป็นเบนไวท์กองกลางคอยจ่ายบอลไปแดนหน้าเป็นเดแคนไลปีกซ้ายเป็นกาเบลมาตินาลีปีกขวาเป็นบูกาโยซาก้าครับส่วนทัพปราสาทเรือนแก้วตอนนี้อยู่อันดับที่ 14 มีอยู่ 21 คะแนนครับผลงาน 5 นัดที่ผ่านมาก็ถือว่าน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวเก็บชัยมาได้ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 ครับผลงานการเล่นนอกบ้านก็ยิ่งหนักเก็บชัยไม่ได้เลยแบ่งเป็นเสมอ 2 แพ้ไปถึง 3 เกมผู้จัดการทีมปราสาทเรือนแก้วอย่างรอยออสสันจะจัดทัพมาในแผน 4-2-3-1 ดีนแฮนเดอร์สันรับหน้าที่เฝ้าเสาคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นโจฮามคิมแอนเดอร์สันและมาร์คเกฮีกองกลางแดนรับเป็นทางด้านบิลฮิลส์กองกลางตัวรุกเป็นอิเบริซี่อีซี่ส่วนกองหน้าตัวเป้าคอยปิดสกอร์เป็นทางด้านฮอสซอนเอดูอาร์คู่นี้เปิดราคามาที่ทางด้านทัพเจ้าบ้านอย่างทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลต่อทัพปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซอยู่ที่ลูกครึ่งจากการเล่นที่พบเจอกันทางด้านปืนใหญ่จะทำได้เหนือชั้นกว่าด้วยขุมกำลังและนักเตะวัดตำแหน่งต่อตำแหน่งฝีมือยังห่างชั้นกันมากจากการเล่นที่ผ่านมาของปืนใหญ่เจอศึกหนักมานิดหน่อยแต่เกมนี้เขาน่าจะสบายขึ้นเพราะเล่นในบ้านยังไงเกมนี้คาดหวังว่าทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลจะยิงในบ้านได้อย่างแน่นอนครับ